ธรรมบทภาค 7 มลวรรควรรณนาเรื่องอุบาสก 5 คน ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภอุบาสก 5 คน ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยปานะมติมาเปติเป็นต้น อุบาสกเถียงกันในเรื่องศีล ความพิสดารว่าบรรดาอุบาสกเหล่านั้น อุบาสกคนหนึ่งย่อมรักษาสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการยังชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปอย่างเดียว ส่วนอุบาสกทั้งหลายนอกนี้ย่อมรักษาสิกขาบททั้งหลายนอกนี้ วันหนึ่ง อุบาสกเหล่านั้นเกิดทุ่มเถียงกันว่า เราย่อมทำกรรมที่ทำได้โดยยาก เราย่อมรักษาสิ่งที่รักษาได้โดยยาก ต่างไปสู่สำนักของพระศาสดา ถวายบังคมแล้วกราบทูลความนั้น พระศาสดาทรงตัดสิน พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของอุบาสกเหล่านั้นแล้วมิได้ทรงกระทำศีลแม้ข้อหนึ่งให้ต่ำต้อย ตรัสว่าศีลทั้งหมดเป็นของรักษาได้โดยยากทั้งนั้น ดังนี้แล้วได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า นระใดย่อมยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปหนึ่ง กล่าวมุสาวาทหนึ่ง ถือเอาทรัพย์ที่บุคคลอื่นไม่ให้ในโลกหนึ่ง ถึงภรรยาของผู้อื่นหนึ่ง อันหนึ่งนระใดย่อมประกอบหนึ่งเนือง ซึ่งการดื่มสุราและเมลัย นระนี้ชื่อว่าย่อมขุดซึ่งรากเหง้าของตนในโลกนี้ทีเดียว บุรุษผู้เจริญ ท่านจงทราบอย่างนี้ว่า บุคคลผู้มีบาปธรรมทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้ไม่สำรวมแล้ว ความโลภและสภาพไม่ใช่ธรรม จงอย่ารบกวนท่าน เพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานเลย แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่า โยปนะมติมาเปติ ความว่าบรรดาประโยคทั้งหกมีสหัตถิกะประโยชน์เป็นต้น นละใดย่อมเข้าไปตัดอินทรีย์คือชีวิตของผู้อื่นแม้ด้วยประโยคอันอื่น บทว่ามุสาวาทัง ความว่าและย่อมกล่าวมุสาวาทอันหักเสียซึ่งประโยชน์ของชนเหล่าอื่น บาทพระคาถาว่าโลเกอทินังอาทิยติ ความว่าย่อมถือเอาทรัพย์อันบุคคลอื่นหวงแหนแล้ว ด้วยบรรดาอวหารทั้งหลาย มีไถยาวหารเป็นต้น อวหารแม้อันหนึ่งในสัตวโลกนี้ บาทพระคาถาว่าปรัทาลัญจะคัจฉติ ความว่านระเมื่อผิดในบรรดาทั้งหลายที่บุคคลอื่นรักษาและคุ้มครองแล้ว ชื่อว่าย่อมประพฤตินอกทาง บทว่าสุราเมรยะปานังได้แก่ การดื่มสุราและเมรัยอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเทียว บทว่าอนุยุญชติ คือย่อมเสพได้แก่ย่อมกระทำให้มาก 2บทว่ามูรังคณติ ความว่าปรโลกจงยึดไว้ ก็ในโลกนี้นั่นแล นระนี้จำนองหรือขายขาด แม้ซึ่งทรัพย์อันเป็นต้นทุนมีนาและสวนเป็นต้น อันเป็นเครื่องที่จะพึงดำรงตนอยู่ได้ ดื่มสุราอยู่ชื่อว่าย่อมขุดซึ่งรากเหง้าของตน คือเป็นคนหาที่พึ่งไม่ได้ เป็นคนกำพร้าเที่ยวไป พระศาสดาย่อมตรัสเรียกบุคคลผู้ทำกรรม คือทุศีลห้าด้วยคำว่าเอวังโพ บทว่าปาปะธัมมาได้แก่ผู้มีธรรมลามก บทว่าอสัญญตาได้แก่ผู้เว้นแล้วจากการสำรวมมีการสำรวมทางกายเป็นต้น พระบาลีว่าอาเจตสาดังนี้บ้าง ความว่าผู้ไม่มีจิต 2บทว่าโลโภอธัมโมจะได้แก่โลภะและโทสะแท้จริงกิเลสชาติแม้ทั้งสองนี้เป็นอกุศลโดยแท้ บาทพระคาถาว่าจิรังทุกขายะลันทยุง ความว่าธรรมเหล่านี้จงอย่าฆ่าอย่าย่ำยีซึ่งท่าน เพื่อประโยชน์แก่ทุกข์ทั้งหลายมีทุกข์ในนรกเป็นต้นตลอดกาลนาน ในการจบเทศนาอุบาสก5คนนั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องอุบาสก5คนจบ